นับตั้งแต่การเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า ท่าเรือการค้าเสรีไห่หนาน หรือท่าเรือการค้าเสรีที่ใหญ่ที่สุดในโลก ได้ดำเนินการด้านศุลกากรพิเศษทั่วทั้งเกาะอย่างประสบความสำเร็จ ส่งผลให้มีการนำเข้าสินค้าปลอดภาษี และการจำหน่ายสินค้าปลอดภาษีเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ จากสถิติของศุลกากรท้องถิ่น ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม มูลค่าสินค้าปลอดภาษีที่นำเข้าผ่านการกำกับดูแลของศุลกากรท่าเรือการค้าเสรีไห่หนาน มีมูลค่าสูงถึง สี่ร้อยยี่สิบ ล้านหยวน หรือประมาณ หนึ่งจุดแปดเก้า ล้านล้านบาท ในขณะที่มูลค่าสินค้าปลอดภาษีที่แปรรูปในไหหนาน และได้จำหน่ายปลอดภาษีไปยังแผ่นดินใหญ่มีมูลค่าเกิน สี่สิบเจ็ดจุดสองสาม ล้านหยวน หรือประมาณ สองจุดหนึ่งสองห้าสาม ล้านล้านบาท นอกจากนี้ยังมีการจดทะเบียนวิสาหกิจการค้าต่างประเทศใหม่ สามพันสองร้อยหกสิบห้า แห่ง เพิ่มขึ้นมากกว่า สอง เท่าเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว การควบคุมศุลกากรพิเศษทั่วทั้งเกาะยังส่งผลให้การบริโภคสินค้าปลอดภาษีบนเกาะไหหนานเพิ่มสูงขึ้น ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ธันวาคม โดยยอดขายสินค้าปลอดภาษีบนเกาะไหหนานได้เกินกว่า สองพัน ล้านหยวน หรือประมาณ เก้าพัน ล้านบาท และสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากกว่า สามแสน คน